สวัสดีครับผมขณะนี้เวลาก็ 5:09 น.แล้วนะครับวันที่3กุมภาพันธ์2025นะครับกำเนิดคลิปนี้ขึ้นมานะครับอย่างต่อเนื่องข้อมูลครบแล้วก็นำมาลงให้ทุกท่านได้รับชมกันต่อไปนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับโฟกัส 5 นัดล่าสุดของทีมที่ลุ้นแชมป์นะครับโอ้โหสุดปังเลยครับอาทิตย์นี้นึกว่าจะมีทีมไหนสะดุดไม่สะดุดเลยครับโอ้โหสกอร์สูงกันแทบทุกคู่เลยครับ มีสกอร์ต่ำก็คือลิเวอร์พูลนะครับที่เอาชนะบอร์นมัธไปได้2-0นะครับที่ วิตาลิตี้สเตเดียมนะครับ2-0นะเมื่อวันเสาร์นะครับ นี่คือลิเวอร์พูลนะครับทีมอันดับหนึ่งที่ มีโอกาสคว้าแชมป์มากที่สุดเลยครับเพราะว่าคะแนนนำอยู่6แต้มจากอาร์เซนอลนะครับที่รองจ่าฝูงที่เมื่อคืนถล่มเรือใบสีฟ้าโอ้ยแอดมินแหมในรอบ5ปีเลยโอ้ใช่หรือไม่เนี่ย5-1แหมเป๊ปกาวิโอลาสุดๆเลยครับ5-1ไปทำทีมมาใหม่นะครับเป๊ปกาวิโอลาโอ้โหน่าสงสารมากเลยก็ขอให้กลับมานะครับปังๆนะครับเพราะว่า ลงทุนไปเยอะนะครับด้วยขนาดของทีมก็ใหญ่มากอะไรประมาณนี้ใช้คำว่าใหญ่มากเลยครับทั้งโลกใบนี้นะแอดมินให้แมนซี่นะครับใหญ่จริงๆนะครับก็คือทั้งเงินทุนทั้งตัวนักเตะนะครับมากองกันอยู่ที่นี่นะครับ ดังนั้นแหมรอฤดูกาลหน้าก็แล้วกันตอนแรกว่าจะเอาแมนซี่นี่ขึ้นมาแทนนอตติงแฮมฟอเรสต์ไม่ใช่แล้วครับฟอเรสต์ไปต่อครับด้วยการถล่มไบรตันไป7-0นะครับที่ซิตี้กราวด์เมื่อวันเสาร์ที่เป็นคู่แรกเลยครับแอดมินนั่งดูอยู่โอ้โหคนละฟอร์มแล้วครับไบรตันนะครับ ก็ทำให้อาทิตย์นี้นะครับ ได้ไปต่อทั้ง3ทีนะเก็บ3แต้มรวดทั้ง3ทีนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับในด้านคะแนนนะครับ ในด้านคะแนนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับลิเวอร์พูลก็ยังนำอยู่นะครับมี56แต้มนะครับด้วยการแข่งขันทั้งหมด17ชนะ17นัดเสมอ5แพ้1นะครับจาก23นัดมี56แต้มนำรองจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลอยู่6แต้มนะครับอาร์เซนอลนี่เตะมากกว่านะครับกับฟอเรสต์เนี่ยเตะมากกว่าลิเวอร์พูลอยู่1นัดนะครับมีอยู่50แต้มและ47แต้มตามลำดับนะครับ วันที่12นะครับขึ้นต่อวันที่13นะครับ 2:30 นะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ย มี นัดที่ว่าจะไปเยือนเอเวอร์ตันอยู่นะครับตอนแรกก็ใส่ 5 ทุ่มครึ่งมานะแอดมิน งงๆใส่ 5 ทุ่มครึ่งแล้วมาเปลี่ยนเป็น 2:30อะไรประมาณไม่เป็นไรครับก็คือเดี๋ยวก็แอดมินก็จะปรับตามนะครับเป็นนัดที่15นะครับ แอดมินจะใส่ 5 ทุ่มครึ่งไปก่อนนะครับเพราะว่า เห็นตะกี้เนี่ยก็ยังเป็น 5 ทุ่มครึ่งอยู่นะครับในเว็บของไทยพรีเมียร์ลีกขออภัยครับในพรีเมียร์ลีกนะครับก็เดี๋ยวให้เขาปรับเปลี่ยนแล้วก็แอดมินก็จะนำมาใส่เป็น 2:30เป็น 2:30นะครับเป็น 2:30นะครับ ก็ ค่อนข้างจะดึกนิดนึงนะครับแต่ก็ดูได้ครับ <laughs> ดูได้อยู่แล้วแต่ 3:00ก็ยังดูตื่นดูบอลเสร็จก็อาบน้ำแต่งตัวไปทำงานเช่นเดิมนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างเอเวอร์ตันและลิเวอร์พูลนะครับเป็นนัดตกค้างนะจะได้เข้าสู่นัดที่24เท่ากับอาร์เซนอลและฟอเรสต์สักทีหนึ่ง ทีเนี้ย หากลิเวอร์พูลเอาชนะเอเวอร์ตันได้ดูไป9แต้มนะทีเนี้ยโอ้โหยาวเลยครับทีเนี้ยเดวิดมอยนะครับโอ้โหมากระตุกเอเวอร์ตันขึ้นได้ในบัตรดลนะครับ ด้วยสถิติเนี่ยแอดมินเอาแค่2นัดล่าสุดเนี่ย เอเวอร์ตันเนี่ยชนะรวดเลยครับโอ้โหนี่คือเดวิดมอยนะครับเดวิดมอย ติดตามรับชมนะครับก็ส่วน ตารางนัดที่25นะครับ เป็นอาทิตย์ที่16 15 กุมภาพันธ์และ16 กุมภาพันธ์เนี่ย จะถูกเลื่อนไปเป็น1อาทิตย์นะครับเป็นวันที่15และ16นะครับขออภัยนะครับแล้วก็ส่วน อาทิตย์นี้นะครับประมาณวันที่8 9เนี่ย8หรือ9นะครับ จะหลีกทางให้กับโปรแกรม FA Cup นะครับมีลิเวอร์พูลฟาดแข่งกับพีมัดด้วยนะครับก็ติดตามรับชมกันนะครับผมโฟกัส5นัดล่าสุดก็เป็นตามตารางนี้เลยครับตามตารางนี้โอ้สุดมันครับกระพริบตากันแทบไม่ได้เลยครับแหม อย่างฟอเรสเนี่ยโดนถล่ม <laughs> โดนถล่มมาก่อนหน้านี้มา5-1มานัดนี้ มาถล่มชาวบ้านเขาอีก7-0นี่คือพรีเมียร์ลีกอังกฤษแหม ลีกที่ว่าเขาขึ้นว่าถ้าเป็น รถยนต์ก็เป็น ซุปเปอร์คาร์แรลลี่แบบว่าโอ้โหแบบมหัศจรรย์เลยครับอ่ะติดตามรับชมนะครับ แอดมินนำมาฝากเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านเดินทางไปทำงาน อย่างมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ